ถึงจะเป็นบ้านมือสอง แต่บ้านหลังนี้เป็นบ้านตัวอย่างของโครงการนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ Perfect Masterpiece พระรามเก้า ที่อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยสแตมฟอร์ดนะคะ บ้านหลังนี้อย่างที่โบแจ้งไปคือเป็นบ้านตัวอย่างของโครงการค่ะ หลังนี้เนื้อที่ดิน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตารางวานะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ย สองร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางเมตร จุดเด่นเลยคือมีสนามหญ้ากว้างนะคะ แล้วก็สามารถที่จะสร้างสระว่ายน้ำหรือว่าต่อเติมห้องเพิ่มได้ค่ะ ภายในบ้านนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำค่ะ มีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะคะ ส่วนชั้นล่างเนี่ยก็สามารถทำเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องได้ค่ะ และนอกจากนี้ยังมีห้องแม่บ้านบวกห้องน้ำที่อยู่ข้างนอกบ้านค่ะ หลังนี้หน้าบ้านจะหันทิศเหนือนะคะ เลยทำให้บ้านเนี่ยเย็นสบายมากๆค่ะ อายุบ้านก็ประมาณ สิบ ปีค่ะ แต่ว่าเจ้าของเนี่ยยังดูแลดีอยู่มากๆเลย ในส่วนของทำเลนะคะ ก็ต้องบอกว่าหน้าหมู่บ้านเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยสแตมฟอร์ดค่ะ แล้วก็ใกล้สถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์หัวหมากเพียง ห้า นาทีค่ะ ใกล้สถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์ทับช้าง ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเหลือง ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ใกล้ห้างสรรพสินค้า Maxvalu นะคะ แล้วก็ใกล้โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ โรงพยาบาลวิภารามค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โครงการนี้นะคะ Perfect Masterpiece พระรามเก้า ที่อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยสแตมฟอร์ดนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพื่อนัดเข้าชมบ้านได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ